สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนงลักษณ์ ป้องแสง นักศึกษาชั้น ปวส 2 คอมพิวเตอร์ธุรกิจ ดิฉันจะพูดเรื่องข้อมูลและสารสนเทศ ความหมายของข้อมูล การประมวลผลและสารสนเทศ ข้อมูล หมายถึง ข้อเท็จจริงหรือเหตุการณ์เกี่ยวกับสิ่งต่างๆ เช่น คน สถานที่ สิ่งของต่างๆ ซึ่งมีการเก็บรวบรวมเอาไว้ และสามารถนำไปประมวลผลโดยเครื่องคอมพิวเตอร์ สารสนเทศ หมายถึง ข้อมูลต่างๆ ที่ได้ผ่านการประมวลผลและสามารถนำมาใช้ประโยชน์ตามจุดประสงค์ ผ่านการเลือกสรรให้เหมาะสมกับการใช้งานให้ทันเวลา ประเภทของข้อมูล ข้อมูลที่สามารถนำมาใช้กับคอมพิวเตอร์ได้มี 5 ประเภท คือ 1. ข้อมูลตัวเลข ได้แก่ข้อมูลที่เป็นจำนวนตัวเลข สามารถนำไปคำนวณได้ เช่น จำนวนเงินเดือน ราคาสินค้า 2. ข้อมูลตัวอักษร ได้แก่ ข้อมูลที่เป็นตัวอักษรและสัญลักษณ์ เช่น ชื่อ สกุล ที่อยู่ 3. ข้อมูลเสียง ได้แก่ ข้อมูลที่เป็นเสียงต่างๆ เช่น เสียงดนตรี เสียงพูด 4. ข้อมูลภาพ คือข้อมูลที่เป็นจุดสีต่างๆ เมื่อนำมาเรียงต่อกันแล้ว เกิดรูปภาพขึ้น เช่น ภาพถ่าย ภาพลายเส้น เป็นต้น 5. ข้อมูลภาพเคลื่อนไหว ได้แก่ ข้อมูลที่เป็นภาพเคลื่อนไหวต่างๆ เช่น ภาพเคลื่อนไหวที่ถ่ายด้วยกล้องวิดีโอ หรือภาพที่ทำจากโปรแกรมต่างๆ เป็นต้น โครงสร้างของข้อมูล ในระบบคอมพิวเตอร์จะมีการจัดโครงสร้างข้อมูล ซึ่งประกอบด้วยข้อมูลที่มีขนาดต่างกันดังนี้ 1. บิต เป็นหน่วยข้อมูลที่มีขนาดเล็กที่สุด 2. ไบต์ หรืออักขระ ได้แก่ ตัวเลขหรือตัวอักษรหรือสัญลักษณ์พิเศษหนึ่งตัว 3. ฟิลด์ คืออักขระตั้งแต่หนึ่งตัวขึ้นไปรวมกันเป็นฟิลด์ 4. เรคคอร์ด คือการนำเอาฟิลด์หลายๆ ฟิลด์และมีความสัมพันธ์กันมารวมกัน 5. แฟ้มข้อมูล คือเรคคอร์ดหลายๆ เรคคอร์ดมารวมกันและเป็นเรื่องเดียวกัน 6. ฐานข้อมูล คือการเก็บรวบรวมไฟล์หรือแฟ้มข้อมูลหลายๆ ไฟล์ที่เกี่ยวข้องมารวมกัน คุณสมบัติที่ดีของข้อมูล ข้อมูลจะต้องมีคุณสมบัติขั้นพื้นฐาน ดังนี้ 1. ความถูกต้อง หากมีการเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วข้อมูลเหล่านั้นเชื่อถือไม่ได้ จะทำให้เกิดผลเสีย 2. ความรวดเร็วและเป็นปัจจุบัน การได้มาของข้อมูลจำเป็นต้องให้ทันต่อความต้องการของผู้ใช้ มีการตอบสนองต่อผู้ใช้ได้เร็ว 3. ความสมบูรณ์ ความสมบูรณ์ของสารสนเทศขึ้นอยู่กับการรวบรวมข้อมูลและวิธีการทางปฏิบัติด้วย 4. ความชัดเจนและกะทัดรัด การจัดเก็บข้อมูลจำนวนมากจะต้องใช้พื้นที่ในการจัดเก็บจำนวนมาก 5. ความสอดคล้อง สำรวจขอบเขตของข้อมูลที่สอดคล้องกับความต้องการ ดิฉันก็ขอจบการพูดเกี่ยวกับข้อมูลและสารสนเทศเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนงลักษณ์ ป้องแสง นักศึกษาชั้น ปวส. 2 คอมพิวเตอร์ธุรกิจ ดิฉันจะพูดเรื่องข้อมูลและสารสนเทศ ความหมายของข้อมูล การประมวลผลและสารสนเทศ ข้อมูล หมายถึง ข้อเท็จจริงหรือเหตุการณ์เกี่ยวกับสิ่งต่างๆ เช่น คน สถานที่ สิ่งของต่างๆ ซึ่งมีการเก็บรวบรวมเอาไว้ และสามารถนำไปประมวลผลโดยเครื่องคอมพิวเตอร์ สารสนเทศ หมายถึง ข้อมูลต่างๆ ที่ได้ผ่านการประมวลผลและสามารถนำมาใช้ประโยชน์ตามจุดประสงค์ ผ่านการเลือกสรรให้เหมาะสมกับการใช้งานให้ทันเวลา ประเภทของข้อมูล ข้อมูลที่สามารถนำมาใช้กับคอมพิวเตอร์ได้มี 5 ประเภท คือ 1. ข้อมูลตัวเลข ได้แก่ข้อมูลที่เป็นจำนวนตัวเลข สามารถนำไปคำนวณได้ เช่น จำนวนเงินเดือน ราคาสินค้า 2. ข้อมูลตัวอักษร ได้แก่ ข้อมูลที่เป็นตัวอักษรและสัญลักษณ์ เช่น ชื่อ สกุล ที่อยู่ 3. ข้อมูลเสียง ได้แก่ ข้อมูลที่เป็นเสียงต่างๆ เช่น เสียงดนตรี เสียงพูด 4. ข้อมูลภาพ คือข้อมูลที่เป็นจุดสีต่างๆ เมื่อนำมาเรียงต่อกันแล้ว เกิดรูปภาพขึ้น เช่น ภาพถ่าย ภาพลายเส้น เป็นต้น 5. ข้อมูลภาพเคลื่อนไหว ได้แก่ ข้อมูลที่เป็นภาพเคลื่อนไหวต่างๆ เช่น ภาพเคลื่อนไหวที่ถ่ายด้วยกล้องวิดีโอ หรือภาพที่ทำจากโปรแกรมต่างๆ เป็นต้น โครงสร้างของข้อมูล ในระบบคอมพิวเตอร์จะมีการจัดโครงสร้างข้อมูล ซึ่งประกอบด้วยข้อมูลที่มีขนาดต่างกันดังนี้ 1. บิต เป็นหน่วยข้อมูลที่มีขนาดเล็กที่สุด 2. ไบต์ หรืออักขระ ได้แก่ ตัวเลขหรือตัวอักษรหรือสัญลักษณ์พิเศษหนึ่งตัว 3. ฟิลด์ คืออักขระตั้งแต่หนึ่งตัวขึ้นไปรวมกันเป็นฟิลด์ 4. เรคคอร์ด คือการนำเอาฟิลด์หลายๆฟิลด์และมีความสัมพันธ์กันมารวมกัน 5. แฟ้มข้อมูล คือเรคคอร์ดหลายๆเรคคอร์ดมารวมกันและเป็นเรื่องเดียวกัน 6. ฐานข้อมูล คือการเก็บรวบรวมไฟล์หรือแฟ้มข้อมูลหลายๆไฟล์ที่เกี่ยวข้องมารวมกัน คุณสมบัติที่ดีของข้อมูล ข้อมูลจะต้องมีคุณสมบัติขั้นพื้นฐานดังนี้ 1. ความถูกต้อง หากมีการเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วข้อมูลเหล่านั้นเชื่อถือไม่ได้ จะทำให้เกิดผลเสีย 2. ความรวดเร็วและเป็นปัจจุบัน การได้มาของข้อมูลจำเป็นต้องให้ทันต่อความต้องการของผู้ใช้ มีการตอบสนองต่อผู้ใช้ได้เร็ว 3. ความสมบูรณ์ ความสมบูรณ์ของสารสนเทศขึ้นอยู่กับการรวบรวมข้อมูลและวิธีการทางปฏิบัติด้วย 4. ความชัดเจนและกะทัดรัด การจัดเก็บข้อมูลจำนวนมากจะต้องใช้พื้นที่ในการจัดเก็บจำนวนมาก 5. ความสอดคล้อง สำรวจขอบเขตของข้อมูลที่สอดคล้องกับความต้องการ ดิฉันก็ขอจบการพูดเกี่ยวกับข้อมูลและสารสนเทศเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนงลักษณ์ ป้องแสง นักศึกษาชั้น ปวส 2 คอมพิวเตอร์ธุรกิจ ดิฉันจะพูดเรื่องข้อมูลและสารสนเทศ ความหมายของข้อมูล การประมวลผลและสารสนเทศ ข้อมูล หมายถึง ข้อเท็จจริงหรือเหตุการณ์เกี่ยวกับสิ่งต่างๆ เช่น คน สถานที่ สิ่งของต่างๆ ซึ่งมีการเก็บรวบรวมเอาไว้ และสามารถนำไปประมวลผลโดยเครื่องคอมพิวเตอร์ สารสนเทศ หมายถึง ข้อมูลต่างๆ ที่ได้ผ่านการประมวลผลและสามารถนำมาใช้ประโยชน์ตามจุดประสงค์ ผ่านการเลือกสรรให้เหมาะสมกับการใช้งานให้ทันเวลา ประเภทของข้อมูล ข้อมูลที่สามารถนำมาใช้กับคอมพิวเตอร์ได้มี 5 ประเภท คือ 1. ข้อมูลตัวเลข ได้แก่ข้อมูลที่เป็นจำนวนตัวเลข สามารถนำไปคำนวณได้ เช่น จำนวนเงินเดือน ราคาสินค้า 2. ข้อมูลตัวอักษร ได้แก่ ข้อมูลที่เป็นตัวอักษรและสัญลักษณ์ เช่น ชื่อ สกุล ที่อยู่ 3. ข้อมูลเสียง ได้แก่ ข้อมูลที่เป็นเสียงต่างๆ เช่น เสียงดนตรี เสียงพูด 4. ข้อมูลภาพ คือข้อมูลที่เป็นจุดสีต่างๆ เมื่อนำมาเรียงต่อกันแล้วเกิดรูปภาพขึ้น เช่น ภาพถ่าย ภาพลายเส้น เป็นต้น 5. ข้อมูลภาพเคลื่อนไหว ได้แก่ ข้อมูลที่เป็นภาพเคลื่อนไหวต่างๆ เช่น ภาพเคลื่อนไหวที่ถ่ายด้วยกล้องวิดีโอ หรือภาพที่ทำจากโปรแกรมต่างๆ เป็นต้น โครงสร้างของข้อมูล ในระบบคอมพิวเตอร์จะมีการจัดโครงสร้างข้อมูล ซึ่งประกอบด้วยข้อมูลที่มีขนาดต่างกันดังนี้ 1. บิต เป็นหน่วยข้อมูลที่มีขนาดเล็กที่สุด 2. ไบต์ หรืออักขระ ได้แก่ ตัวเลขหรือตัวอักษรหรือสัญลักษณ์พิเศษหนึ่งตัว 3. ฟิลด์ คืออักขระตั้งแต่หนึ่งตัวขึ้นไปรวมกันเป็นฟิลด์ 4. เรคคอร์ด คือการนำเอาฟิลด์หลายๆ ฟิลด์และมีความสัมพันธ์กันมารวมกัน 5. แฟ้มข้อมูล คือเรคคอร์ดหลายๆ เรคคอร์ดมารวมกันและเป็นเรื่องเดียวกัน 6. ฐานข้อมูล คือการเก็บรวบรวมไฟล์หรือแฟ้มข้อมูลหลายๆ ไฟล์ที่เกี่ยวข้องมารวมกัน คุณสมบัติที่ดีของข้อมูล ข้อมูลจะต้องมีคุณสมบัติขั้นพื้นฐาน ดังนี้ 1. ความถูกต้อง หากมีการเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วข้อมูลเหล่านั้นเชื่อถือไม่ได้ จะทำให้เกิดผลเสีย 2. ความรวดเร็วและเป็นปัจจุบัน การได้มาของข้อมูลจำเป็นต้องให้ทันต่อความต้องการของผู้ใช้ มีการตอบสนองต่อผู้ใช้ได้เร็ว 3. ความสมบูรณ์ ความสมบูรณ์ของสารสนเทศขึ้นอยู่กับการรวบรวมข้อมูลและวิธีการทางปฏิบัติด้วย 4. ความชัดเจนและกะทัดรัด การจัดเก็บข้อมูลจำนวนมากจะต้องใช้พื้นที่ในการจัดเก็บจำนวนมาก 5. ความสอดคล้อง สำรวจขอบเขตของข้อมูลที่สอดคล้องกับความต้องการ ดิฉันก็ขอจบการพูดเกี่ยวกับข้อมูลและสารสนเทศเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ